การสื่อสารในสภาวะฉุกเฉินถือเป็นหน้าที่หลักของรัฐบาลในการสื่อสารกับประชาชน เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์เหตุฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที ซึ่งทางภาครัฐได้ดำเนินการในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง โดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ได้ลงนามบันทึกความร่วมมือกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อเดือนสิงหาคม 2563 เพื่อหาแนวทางในการแจ้งเตือนประชาชนผ่าน SMS แจ้งเตือนภัยจากเหตุการณ์พายุเตี้ยนหมู่ โดยเป็นความร่วมมือที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นและลดผลกระทบต่อประชาชนให้ได้มากที่สุดพลโทธนพันธ์ หร่ายเจริญกรรมการกสทช.กล่าวว่า ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลได้ขอความร่วมมือจากผู้ให้บริการโครงข่ายให้ประชาชนสามารถใช้บริการได้อย่างต่อเนื่อง และขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือแนวทางการใช้การเผยแพร่ข้อมูลสถานีฐาน หรือ Cell Broadcasting เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสื่อสารไปถึงกลุ่มเป้าหมาย
เมื่อมีเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องส่งข้อมูลข่าวสารนั้นหน่วยงานกลางภาครัฐไปสู่ประชาชนในพื้นที่นั้นได้โดยตรงหลายๆประเทศเริ่มที่จะทำในลักษณะนี้ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งที่สามารถเข้าถึงประชาชนได้ซึ่งกลไกตรงนี้มันก็จะต้องความร่วมมือหน่วยงานเพื่อให้เราได้แหล่งข้อมูลที่ถูกต้องก็กลไกกับผู้ประกอบการใน cell site ไหนที่เกิดเหตุการณ์ค่อยกระจายเฉพาะใน cell site นั้นซึ่งทางกสทช.เริ่มดำเนินการศึกษาตรงนั้นอยู่
นอกจากนี้กรมอุตุนิยมวิทยาที่เป็นหน่วยงานหลักในการรายงานสภาพอากาศรวมถึงสถานการณ์ที่จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อประเทศไทย ได้นำเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อเพิ่มช่องทางให้ประชาชนรับทราบข่าวสารการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยล่าสุดนางสาวชมภารีชมพูรัตน์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่ามีความร่วมมือกับบริษัท LINE Company ประเทศไทยจะทำ LINE Alert เพื่อเป็นช่องทางการสื่อสารแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชน
ตอนแรกค่ะเขาตั้งโหมดไว้ลักษณะว่าจะต้องเป็นภัยธรรมชาติที่รุนแรง หรือว่าเป็นภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบกับประชาชนในวงกว้าง เขาก็ตั้งไว้ว่าเป็นสถานการณ์พายุที่เคลื่อนที่เข้าประเทศไทยถึงจะมีการแจ้งเตือน หรือว่ามีน้ำท่วมหนักมาก ซึ่งจะมีการแจ้งเตือนโดยปภ.ซึ่งอันนี้ก็มีการหารือกับทางหลายประเทศไทยหลังจากที่ได้ทดลองใช้เริ่มต้นไปแล้วนะก็เลยมีการหารือกับไลน์นะคะว่าเราอาจจะปรับเพิ่มอีกหนึ่งโมดูลอะค่ะในลักษณะว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นพายุอย่างเดียวเราอาจจะเป็นเรื่องฝนตกหนักมากอันนี้ก็อยากจะให้มีการแจ้งเตือนผ่าน LINE Alert ด้วยอะค่ะ
ทั้งนี้การสื่อสารกับประชาชนในสภาวะฉุกเฉินถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และควรดำเนินการอย่างต่อเนื่องให้ประชาชนได้รับทราบข่าวสารที่ถูกต้องในหลากหลายช่องทาง เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติและเหตุฉุกเฉิน รวมถึงหน่วยงานสามารถป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนด้วย รวิศราชนุวัฒน์ รายงานค่ะ